สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อัปเดตที่เราตัดกิ่งของฟูหมักมาปักชำนี่เขาก็แตกแตกมาดี ปักไว้สี่กิ่งใช่ไหมติดสี่กิ่งอยู่ ให้น้ำปุ๋ยมงปุ๋ยหมักน้ำสารพัดน้ำฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะจ๊ะ ที่เราทำคลิปตัดกิ่งปักชำไว้นะ ถือว่าโอเคตัดกิ่งปักชำติดอยู่ สามารถ เพาะจากเมล็ดแล้วก็ตัดกิ่งปักชำได้ นี่ก็โรยๆอันนี้เก็บไปกินนะ ฟูหมักอร่อยอร่อยนะฟูหมัก ผักโขมเบตงหมักชอย กินอร่อยดี นี่ เพราะว่ารสชาติเขาคล้ายๆกวางตุ้งผสมผักกาดหิน แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะ ลิ้นไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยเอาผักเนี่ยมาผัด รวมกันกับนี่เลย ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เหมือนกันมโรหยะ เก็บแล้วผัดรวมกันเอาไอ้นี่ที่เห็นกุดๆนี่เอาไปผัดรวมเรียบร้อย เห็นไหม ผัดรวมกันให้หมดเลยพวกพืชผักของเราที่ปลูกเนี่ยนี่ก็ด้วยคะน้าเม็กซิโกนี่ก็เหมือนกันเอาไปผัดรวมๆกันได้หมดเลย เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ สารอาหารวิตามินของผักหลายๆชนิดนะจ๊ะ ทุกคน พามาดูแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากเอานี่ดูดูหอมแย้มแม่บีปลูกผักหน่อยดิ เป็นไง โตดีไหม หอมแย้มแม่บีปลูกผักโอ้ยมีอีกหมองนึงเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูแต่รอก่อน มีอีกหมองนึงมีอีกหมองนึงเรายังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อน <laughs> เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเอาไปลงช่องใหญ่นี่อีเดี๋ยวเอาแม่บีปลูกผักไปลงช่องใหญ่ นี่เดี๋ยวไปอัปเดต เดี๋ยวก่อน พักก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปละ เหนื่อยจริงๆแค่นี้นะ